บังกะโลโซน B นะครับ ก็วันนี้ค่อนข้างจะ ไม่พลุกพล่านเท่าไหร่เพราะเป็นวันธรรมดานะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นบ่อ สัตว์ประหลาดของที่ชะอำฟิชชิ่งพาร์คนะครับ แล้วก็ ทางด้านนู้นที่เห็นซุ้มสีแดงๆตรงโน้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปนั่งทานอาหารแล้วก็ตกปลากันเป็นบ่อปลาบึก โอเคครับเดี๋ยวไปดูในห้องกันครับ ก็บังกะโลโซน B ก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดเข้ามาก็เป็นเตียงนะฮะเอาไฟสวยงามนะครับ ทีวี ตู้เย็นนะครับ แล้วก็แอร์ ตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับ มองไปบ้านลั่นทุ่งได้ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็นี่ก็ห้องน้ำครับ โอเคครับ ก็ถือว่ากว้างขวางนะครับ สำหรับบังกะโลโซน B นะครับ โอเคนะครับ ที่นี่ชะอำฟิชชิ่งพาร์ค เดี๋ยวเราตีคันกันก่อน โอเควันนี้อันนี้ใครอ่ะ อันนี้ใครครับเนี่ย อันนี้ใครครับเนี่ยดูทำหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือน shop เล็กๆนะครับ ก็จะมีเหยื่อ มีขนมนะครับ มีหัวเชื้อ มีทุ่น มีอุปกรณ์ตกปลาแบบนี้ แน่ เจอ หัวเชื้อของพี่มีนกับเจบีครับ เดี๋ยวจัดไปหนึ่งขวด เอาเป็นพลังเขียวขวดเล็กแล้วกันนะ ชะอำฟิชชิ่งพาร์คครับ มาดูครับว่าจะโดนไหม คุณนายครับ ทำอะไรครับเนี่ย
สั่งอาหารสิคะรออะไร
ไม่คิดจะทำอย่างอื่นเลยครับ
มีอาหารก็ต้องสั่งค่ะ
กินเสร็จแล้วช่วยช้อนปลาด้วยนะ บรรยากาศตอนเย็นที่ชะอำฟิชชิ่งพาร์คนะครับ ชะอำฟิชชิ่งพาร์คยามเย็นนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม
เอาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตประกอบไปก่อนครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ โต๊ดครับผม
ลินค่ะ
ตอนนี้อยู่กับมัจฉาพาเที่ยวนะครับ น่าจะเป็น EP ที่ 22 นะ
22
22 ตอนนี้อยู่กันที่
ชะอำฟิชชิ่งปาร์ค
ชะอำฟิชชิ่งพาร์คครับ วันนี้มาถึงเย็นแล้ว ก็เดี๋ยวน่าจะได้สักประมาณ 2-3 ชั่วโมง ก็วันนี้พักห้องพักบังกะโลห้อง 8 โซน B นะ
ใช่ค่ะ
ก็ห้องโอเคนะครับ เดี๋ยวจะพาชมห้องด้วย แล้วก็ขออนุญาตเดี๋ยวเตรียมตัวก่อนครับ เดี๋ยวมาดูกันครับว่า จะได้ตัวไหมประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับผม โอเคครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราดูกัน
รอดูกันครับบ๊ายบาย
เหรอ อยากกินไข่ดาวมาก
ไม้แรกคามือเลยครับ ที่นี่ชะอำฟิชชิ่งปาร์คครับ นี่น่าจะใหญ่นะน่าจะแบบรับน้องอ้าวหลุดไปแล้ว ตายแล้ว ก็ หาโจมากินเบ็ด โอเคนะฮะ ดีนะมีอะไรบ้างครับเนี่ย
โอ้
นี่อะไรแม่
เหรอ
หมูเดี๋ยวนะปีกไก่ทอด
โอ้อา
ปีกไก่ทอดอันนี้
ลาบหม
ลาบโอ้โหน่าทานูมากน่าทานมากแล้วเนี่ยครับ
แล้วก็ยำปลาดุกฟู
โอเคชะอำฟิชชิ่งปาร์คครับคืนนี้ต่อกันอีกประมาณ2 ชั่วโมงครับเดี๋ยวตามกันครับ มี2ข้างมือเลยครับตั้งกล้องไม่ทันนะฮะ มาตอนประมาณ ค่ำนะครับ ชะอำฟิชชิ่งปาร์คครับ เบ็ดดีดเงี่ยงเสมอนะครับ เป็นมาตรฐานสากลแล้วนะก็ save น้องปลาด้วยนะครับผม โอเคครับ ต่อเนื่องครับ ไม้นี้สัก10,000 ตัวก็เหนื่อยนะ ตามกันต่อครับชะอำฟิชชิ่งปาร์ค น่าจะไซส์เดิมนะแต่แรงดีตัวนี้ลากลอกจาก ไซส์นี้เยอะมากนะ ลอง ผมจะลองลงลึกกว่านี้ดูนะครับสัก ตอนนี้ลายมัน2 เมตรอ่ะเดี๋ยวลองสัก5 เมตร ดูได้จะเจอตัวใหญ่ไหม โอเคครับไม้แรกชะอำฟิชชิ่งปาร์คนะครับเหยื่อเป็นขนมปังนะผมผสมลำไปนะครับเพราะว่าวันนี้ขนมปังค่อนข้างจะ แห้งนะครับแล้วก็ใช้หัวเชื้อของครอบครัวติดบ่อเป็นพลังเขียวนะครับเดี๋ยวมาตามดูนะครับว่า จะได้ตัวไหม นะครับ
ฉลาม
มาดูไซส์กันครับ มารับน้องนะฮะไซส์ พอเหนื่อย โอเคครับชะอำฟิชชิ่งปาร์คครับหัวเชื้อครอบครัวติดบ่อสีเขียวครับพลังเขียว เดี๋ยวตามมันต่อครับว่าจะได้ไซส์สวยๆไหมเพราะตัวนี้มันสวายนะหนวดสวยนี่ มีหนวดนะครับตัวนี้โอเคครับ ไป ทามือครับผม แต้ม2ครับ ตัวนี้ น่าจะเป็นบิ๊กวายเหมือนเดิม ดูยับมากตัวกินเก่งนะครับพวกนี้ไซส์นี้กำลังกินเก่งเลย โอเคครับผมชะอำฟิชชิ่งปาร์คเดี๋ยวตามกันต่อครับว่าจะ มีไซส์ใหญ่ๆให้ปวดหลังกันไหมครับ นี่น่าจะมีไซส์ครับ ขยับลายนะฮะจาก2เป็น3ครับ อ้าว เหมือนจะเป็นกระโห้นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าใช่ไหม ใช่ด้วยครับกระโห้ครับผม โอ้โหตัวนี้สวยมากครับ
ตัวใหญ่มาก
ตัวนี้สวยมากครับผม ถ่าย เดี๋ยวเข้าเสาค่ะดูครับ โอ้ดูตัวนี้ครับ ดูครับดูไซส์ครับ เดี๋ยวขึ้นมาให้ชมครับเดี๋ยวขึ้นมาให้ชม stop เลยแม่ตัวนี้ครับ กระโห้ครับ ชะอำฟิชชิ่งปาร์คเดี๋ยวขออุ้มหน่อยนะเพราะว่า save น้องด้วย โอ้เลอะกันเลยครับตัวนี้ยอม โอเคครับ กระโห้ครับผม ชะอำฟิชชิ่งปาร์คเห็นไซส์ไหม ว่ามันใหญ่มากนะตัวนี้นะนี่ น่าจะเหยียบ20นะครับผม หัวเชื้อพลังเขียวครอบครัวติดบ่อครับที่ชะอำฟิชชิ่งปาร์คครับ ตามกันต่อครับผม
เออมันซื้อปก
โอเคนะครับเปลี่ยนหมายเพราะว่า เริ่มมี ลูกค้าเข้ามาที่บ่อก็เลยมันจะตีเป็นพาดกันนะครับ ก็ตอนนี้มาอยู่ซุ้มนะครับ ผมไม่รู้ว่าซุ้มที่เท่าไหร่ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเปลี่ยนหมายแล้วจะเป็นไงครับที่ชะอำฟิชชิ่งปาร์คครับผม เปลี่ยนหมายก็โดนเลยครับผม แต่มาดูไซส์ครับว่าเป็นไง สวายครับผม ชะอำฟิชชิ่งปาร์คหัวเชื้อครอบครัวติดบ่อสีเขียวครับ ตามหาไซส์ใหญ่ครับ มาเรื่อยๆครับ ยังไม่หลุดไซส์นี้เลยครับ แต่ก็ สู้ต่อนะครับที่ชะอำฟิชชิ่งปาร์ค นอนน่ารักอ่ะ ไปครับตัวนี้ ร้อย ครับทานเลยครับผมครับ น่าจะครับ รู้ตัวมาโดนเบ็ดมั้งเนี่ย มีไซส์แน่นอนครับตัวนี้ ที่เสียดายนะ ตัวใหญ่ขาดนะครับ ไซส์นี้ยังไซส์นี้ยังทักทายตลอดครับผม หนวดสวยเชียว โอเคครับ ไม่โดนใหญ่ทีโดนใหญ่ทีเดียวแล้วก็หลุด ครับพี่ ขอบคุณครับพี่ชาย โอเคนะครับสำหรับวันนี้ชะอำฟิชชิ่งพาร์ค ไม่โดนปลาไซส์เลยโดนก็ประมาณ 3-4 ทีแล้วก็ขาดหมดนะฮะ น่าจะเกิดจากเอ็นเป็นรอยครับเอ็นไม่ได้เปลี่ยนเลย หน้าแดงไม่ได้เมานะ ร้อนมากครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ EP หน้าจะไปที่ไหน คอยติดตามครับมัจฉาพาเที่ยวชอบถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับกด Subscribe ให้ด้วยครับช่องท่องเที่ยวแนวครอบครัวช่องเล็กๆช่องนี้ สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีลากันไปก่อนสวัสดีครับ